สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในรายวิชา ความแข็งแรงของวัสดุนะครับในหัวข้อระบบหน่วยแล้วก็สมการพื้นฐานนะครับ ถือว่าเป็นบทนะครับที่ปูพื้นฐานนะครับ สมัยที่เราเรียนปวชที่เรียนมานานแล้วนะครับอาจจะเรียนในเทอมแรกในวิชาคณิตศาสตร์ช่างยนต์อย่างเงี้ยใช้เวลานานแล้วอาจจะลืมๆไปบ้างนะครับเป็นการทบทวนนะครับ มาดูกันว่า เราจะเรียนอะไรกันบ้างวันนี้ หัวข้อนะครับก็จะมีประเภทของระบบหน่วย SI นะครับ Unit นะครับ2นะครับคำอุปสรรค 3หลักการใช้หน่วย 4 ก็เป็นเรื่องสำคัญมากคือการแปลงหน่วยเปลี่ยนหน่วยนะครับ แล้วก็ 5 เป็นสมการพื้นฐานนะครับ ระบบหน่วย SI นะครับ Unit นะครับก็ ต้องเกริ่นก่อนเนาะว่าระบบหน่วยเนี่ยมีมานานแล้วนะครับในการ ซื้อขายกันเนี่ยมันก็จะมีการวัดความยาวอย่างเช่นเราซื้อขายผ้านะครับสมัยก่อนเนาะถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยก็หน่วยพื้นฐานเราก็จะเป็นความยาวเป็นคืบเป็นศอกใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเราทำงานซื้อขายกับต่างชาตินะต่างชาติเขาก็ใช้อีกระบบหน่วยหนึ่งอาจจะเป็นนิ้วเป็นฟุตอย่างเงี้ยทำให้การซื้อขายเนี่ยมีปัญหากันนะครับอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยนะครับมีเป็นที่มาของการที่ เอา วิศวกรต่างๆนะครับแต่ละชาติแต่ละชาติเนี่ยมารวมกันทำข้อตกลงร่วมกัน ให้เรานั้นมีหน่วยมาตรฐานเดียวกันที่ใช้นะครับก็คือหน่วย SI unit นะครับ ชื่อเต็มก็ The International System of Unit นะครับเป็นการกำหนดหน่วยออกมานะครับว่าความยาวใช้หน่วยนี้เป็นเมตรเป็นต้นนะครับให้ใช้ร่วมกัน ในการซื้อขายในการทำข้อตกลงต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้ในทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีด้วย ระบบหน่วย SI unit นะครับเราก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับก็จะมี 1 ระบบหน่วย มูลฐาน ระบบหน่วยเสริม แล้วก็ ระบบหน่วยอนุพันธ์นะครับ หน่วยมูลฐานนะครับหน่วยเบื้องต้นนะครับเป็นฐานแก่หน่วยอื่นๆเนาะมีด้วยกันทั้งหมด7ตัวตามตารางเลยนะครับ ตัวที่1ครับหน่วยของ ความยาวนี้ใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับ สัญลักษณ์ที่เขียนเป็นตัว m เล็กนะครับ อันที่2ครับมวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ สัญลักษณ์ที่เขียนคือ k เล็กแล้วก็ตัว g นะครับ kg ตัวที่3ครับเป็นเวลานะครับ วินาทีนะครับวินาทีเป็นตัว s ตัวเล็กนะครับ ตัวที่4ครับกระแสไฟฟ้าแอมแปร์นะครับตัวเป็น A ใหญ่ แล้วก็อันที่5ครับเป็นอุณหภูมิทางเทอร์โมไดนามิกนะครับเคลวินนะครับตัว K ใหญ่ ตัวที่6ปริมาณของ สสารเป็นโมลนะครับ MOL นะครับโมล ตัวที่7ความเข้มของการส่องสว่างนะครับเคเดล่านะครับ CD นะครับ หน่วยมูลฐานนี้ก็ถือว่าเป็นฐานแก่หน่วยอื่นนะครับที่เราจะนำมาใช้ร่วมกัน สิ่งสำคัญนะครับคือการเขียนสัญลักษณ์นักเรียนเราต้องเขียนให้มันถูกนะครับ อย่างเช่นความยาวเนี่ยเมตรเนี่ยตัว m เล็ก เราก็เขียน m เล็กไม่ใช่เขียน m ใหญ่นะครับ ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนสัญลักษณ์เขาเป็นตัวอื่น m ใหญ่เนี่ยความหมายก็จะเปลี่ยนไปทำให้คนที่รู้เนี่ย ดูหน่วยผิดเป็นค่าอย่างอื่นแทนนะครับ หน่วยเสริมครับ หน่วยเสริมนี่ก็จัดว่าเป็นหน่วยที่ ไว้ต่างหากสำหรับหน่วยมูลฐานนะครับ เพื่อเสริมพื้นฐานนะครับ ก็จะมี2ตัวคือมุมระนาบนะครับเป็นเรเดียนนะครับ สัญลักษณ์ก็เป็น RAD แล้วก็มุมตันนะครับสเตเรเดียนนะครับเป็น SR 1.3 ครับหน่วยอนุพันธ์ อนุพันธ์ก็คือหน่วยที่ผสมนะครับระหว่างเอาหน่วยมูลฐานตัวแรกนะครับมาผสมมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นหน่วยใหม่ อย่างเช่นตัวอย่างครับของพื้นที่นะครับพื้นที่ ห้องเรียนเราวัดยังไงครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับกว้างคูณยาว ความยาวก็คือเป็นเมตรก็คือเป็นเมตรคูณกับเมตร จะได้หน่วยใหม่ก็คือเป็น ตารางเมตรหรือสัญลักษณ์คือตัว m ยกกำลังสองนั่นเองเป็นต้นนะครับ คือหน่วยของพื้นที่ตัวแรกครับพื้นที่ตารางเมตรนะครับ สัญลักษณ์ m เล็กกำลังสอง อันที่2ปริมาตรครับปริมาตรก็เกิดจากการเอากว้างยาวสูงมาคูณกัน ชื่อหน่วยก็เป็นชื่อหน่วยใหม่เรียกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็นตัว m เล็กนะครับยกกำลัง3ตัวที่3ความหนาแน่นครับเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ kg นะครับส่วนด้วย m กำลัง3ตัวที่4นะครับความอัตราเร่งแล้วก็ความเร็ว จะเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ m เล็กส่วนด้วยตัว s นะครับ ความเร่งครับเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ถ้าครูบอกว่าเมตรส่วนด้วยเซกกำลังสองไม่ต้องงงนะครับครูบางทีครูก็เรียกเป็นเซกบ้างวินาทีนะครับ ตัวที่6ครับแรงตัวนี้สำคัญมากนะใช้ในวิชาเราเยอะมากนะครับคือนิวตันนะครับนิวตันก็คือเป็นชื่อของคนใช่ไหมที่เราเคยรู้กันเนาะคือเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับที่เป็นคนคิดค้น คิดค้นนะครับพูดผิดนะคิดค้นนะครับการ เรื่องของแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับนะก็เลยให้เกียรติเขานะครับ โดยการเอาชื่อเขามาเป็นตั้ง แรงคือนิวตันนิวตัน นิวตันเนี้ยเห็นว่ามีหมายเท่ากับ ก็คือกิโลกรัมนะครับคูณด้วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองหมายความว่ายังไง คือนิวตันเนี่ยมันสามารถ แยกร่างออกมา หรือเกิดจากการรวมหน่วยกิโลกรัมคูณกับเมตรหารวินาทีกำลังสอง จะได้หน่วยเป็นนิวตันมานะครับ สามารถใช้นิวตันหรือรวมหน่วย โดยเอากิโลกรัมคูณกับเมตร ส่วนวิธีกำลังสองหรือนิวตันแยกออกมาเป็นกิโลกรัมเมตร sec กำลังสองก็ได้นะครับ ตัวที่ 7 ครับความดันนะครับความเค้นนะปาสคาลนะครับ PA นะครับปาสคาลนี้นะเหมือนกันมีเครื่องหมายเท่ากับ ก็แสดงว่าเราสามารถแยกออกมาเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับปาสคาลนะครับ ตัวที่ 8 ครับงานพลังงานปริมาณความร้อนคือจูลนะครับ ตัว J ใหญ่นะจูลนะครับจูลก็เกิดจากการรวมหน่วยระหว่างนิวตันแล้วก็เมตรนะครับนิวตันเมตรเป็นจูลนะครับ ส่วนกำลังนะครับเป็นวัตต์นะวัตต์นะคือตัว W ใหญ่ W ใหญ่ก็คือตัวได้มาที่มาคือจูลส่วนวินาที ครับจูล per sec ไม่งงนะครับเรียกแบบนี้นะครับ ตัวที่ 10 ครับ entropy entropy คือจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ จูลส่วนด้วยกิโลกรัมแล้วก็ หน่วยของ อุณหภูมินะครับเคลวิน ตัว 11 ครับ ความจุความร้อนจำเพาะนะครับ จูลต่อกิโลกรัมเคลวิน จูลส่วนด้วยกิโลกรัมแล้วก็เคลวินเป็น K ใหญ่นะครับ ตัวอย่างอื่นนะครับถ้าหน่วยอนุพันธ์นี้ หน่วย SI นี้สามารถเอามาใช้เอามาแปลงร่วมกันได้นะครับ ตัวที่1เนี่ยนาทีนะครับ minute ตัวนี้ก็ สัญลักษณ์คือ min เราเทียบหรือแปลงได้ก็คือ 1 นาทีเท่ากับ 60s หรือ 60 วินาทีใช่ไหม1 minute เท่ากับ 60 วินาที อันนี้โอเคนะครับ แปลงกันได้ ตัวที่ 2 ครับชั่วโมง hour ชั่วโมงตัว h h ตัวเล็กนะครับ h ตัวเล็ก 1 ชั่วโมงเท่ากับ 3,600 วินาทีนะครับ 3,600 ก็เกิดจากอะไร เกิดจาก 1 ชั่วโมงมี 60 นาที 1 นาที 60 วิก็เลยกลายเป็น 60 คูณ 60นะได้ 3,600 วินาที ตัวที่ 3 เป็นองศา นะครับ องศา เป็นเหมือนกับลูกน้ำเล็กๆนะครับข้างหลังนะครับ1องศาเท่ากับพายหารด้วย 180 เรเดียนนะครับ ต่อมาตัวที่ 4 ลิตรนะครับลิตรตัวนี้ L ใหญ่ 1 ลิตรเท่ากับ10 ยกกำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตรนะครับคือการใช้หน่วยอื่นร่วมกันนะครับกับหน่วย SI คำอุปสรรคนะครับprefix นะครับเป็นคำที่ใช้ อยู่ไว้ข้างหน้าของหน่วยวัดนะครับ เพื่อให้มันมีค่ามากขึ้นหรือน้อยลง ไปเป็นตามความเหมาะสมที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ เช่น 500เอาคุณพิมพ์ผิดนะนี่500คูณ10ยกกำลัง3นะไม่ใช่103นะพิมพ์ผิดพิมพ์ตก500คูณ10ยกกำลัง3วัตต์ เวลาเราเขียนแทนนะครับเลข0 3ตัวข้างหลังนะครับ ก็ใช้คำว่า500กิโลวัตต์ก็ได้อย่างนี้นะครับ หรือ เราจะ คุ้นเคยกว่านี้ เช่นระยะทางที่เราขี่รถมาจากบ้านถึงโรงเรียนอย่างเงี้ย นะครับ 1,000 เมตรใช่ไหม 1,000 เมตรก็คืออะไร คือ 1 กิโลเมตรนี่เป็นต้นนะครับ 1,000ก็มีค่าเป็น10กำลัง3มาดูซิว่าคำอุปสรรคมีอะไรบ้างที่เรารู้จักเราคุ้น คำอุปสรรคนะครับตัวที่1ครับเพตะนะครับเพตะก็ตัว p ตัวคูณก็คือ10กำลัง15ก็จะเยอะ ตัวที่2ครับเทระเทระตัว t ใหญ่นะครับ10กำลัง12เทระนี่คุ้นไหม เทราไบต์เทราไบต์ใช่ไหมเป็นต้นนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์เคยจากฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ไหมโน้ตบุ๊กไหม1เทราไบต์2เทราไบต์อย่างเงี้ยนะครับมีค่าถึงอะไร10กำลัง12อันนี้น่าจะคุ้นครับตัวที่3ครับจิกะ จิกะตัว G ใหญ่10กำลัง9อาจจะคุ้นกันเนาะอะไร memory card นะ memory card โทรศัพท์เรากี่จิกใช่ไหมกี่จิกกี่จิก8จิก16จิก64จิก ที่ใส่ใน memory ความจำโทรศัพท์หรือไม่ถึงรวมถึงกล้องใช่ไหม กล้องความละเอียดของกล้องมือถือเราพวกนี้เมกะอย่างเงี้ยเมกะตัว M ใหญ่อย่างเงี้ย10กำลัง6อย่างเงี้ย กี่เมกกี่เมกนะครับ ตัวที่5ครับกิโลอันนี้คุณจะคุ้นเนาะกิโลตัว K เล็กนะครับ10กำลัง3คราวนี้ก็เป็นมิลลิมิลลินี่เป็นตัว M เล็กนะครับ10กำลังลบ3ไมโครไมโครมันคล้ายตัว U นะครับแต่มีหางข้างหน้านะครับ เป็น10กำลังลบ6นะครับ นาโนคุณไหมนาโน นาโนก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมมีตัว N เล็กนะครับมีความโอ้เล็กมากถึง10กำลังลบ9แทบจะมองไม่เห็นเลยต้องใช้กล้องส่องใช่ไหมนาโน เทคโนโลยีนาโนเนี่ยเคยได้ยินไหมอย่างนี้ก็คือการอะไรใช้อณูอะตอมเล็กๆเล็กมากนะครับในการมองในการที่เอาจะเป็นอะไรเสื้อนาโนอย่างเงี้ยเสื้อนาโนก็คืออะไรเอา สารไปเคลือบในเนื้อของผ้าเสื้อผ้านาโนเนี่ย เคลือบเล็กมากเล็กแบบถึงขั้นนาโนอ่ะคือ10กำลังลบ9ซึ่งมองตาเปล่าไม่เห็นอย่างเงี้ย ประโยชน์ของเสื้อนาโนคืออะไร คือไม่ต้องซักนะครับเพราะว่าอะไรสารพวกนี้มันจะไปเคลือบไว้เคลือบเนื้อผ้าไว้ใยผ้าไว้ เหงื่อน้ำเชื้อโรคต่างๆมันก็ไม่โดนเนื้อผ้าเรา ดังนั้นเสื้อผ้านาโนก็จะไม่ต้องซักอนาคตเราอาจจะเป็นอย่างนี้แหละเสื้อผ้านาโนครับไม่ต้องซักเสื้อผ้ากัน พิโกครับพิโกตัว P นะครับ P ใหญ่ 10กำลังลบ12นะครับ ส่วนเฟมโตตัว F นะครับ F 10กำลังลบ15ครับ หลักการใช้หน่วยครับหลักการใช้หน่วยก็คือหน่วยเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่ใช้ในการ ไปใช้เพื่อให้เกิด แทนค่าตัวเลขให้บ่งบอกถึงตัวสถานะต่างๆว่ามันคืออะไรค่าอะไรนะครับ ถ้าเราไปใช้ผิดพลาดเนี่ยมันก็จะมีผลตามมานะครับ ตัวอย่างนะครับ คือการเขียนตัวอักษรของสัญลักษณ์แทนหน่วยเนี่ยต้องเขียนให้เป็นตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ให้มันถูกต้องตามที่เขากำหนดมาอย่างเช่นเมตรครับเมตรจะเป็นตัว m เล็กนะครับ m เล็ก แต่ถ้าเราไปเขียนว่า 1 m เล็กกลายเป็น 1 m ใหญ่ เนี่ย 1 m ใหญ่มันเป็นเมกะเขาก็จะเป็นความหมายผิดว่าเป็น1ล้านใช่ไหม นี่เป็นต้นนะครับเราต้องเขียนตัวเลขตัวใหญ่ให้ถูก อันที่2ครับการเขียนหน่วยนะครับคำเต็มเป็นภาษาอังกฤษจะเริ่มเขียนด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ M I N U T E อย่างเงี้ยเป็น M เล็กไม่ใช่นะเป็น M ใหญ่ ไม่ใช่ M ใหญ่นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะถ้าเราคุ้นเคยเขียนชื่อเขียนอะไรภาษาอังกฤษเนี่ยขึ้นต้นตัวใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นระบบหน่วยเป็นตัวเล็กนะครับ การเขียนหน่วยนะครับ ให้เว้นวรรคตัวเลขแล้วก็หน่วยให้มันถูกต้องนะครับเช่น3เมตรก็3แล้วก็เว้นนิดนึงมีช่องว่างนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าติดกันเลย3เมตรอย่างนี้นะครับ การข้อ4ครับการเขียนสัญลักษณ์ท้ายหน่วยนะครับไม่มีจุดหลังนะครับเช่นมิล mm ไม่ใช่ว่า mm และจุดไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะครับ การเขียนหน่วยจำนวนตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับก็ให้เขียนเลขทศนิยมดังนี้ต้องเขียนเป็นตัวเลขตัวเต็มเสมอเช่น 0.4 ไม่ใช่ว่าเขียนจุด4อย่างนี้มันจะทำให้เรา สับสนนะครับ ข้อ 3.5.2 การเขียนจุดใกล้บรรทัดไม่ใช่เขียนกลางบรรทัดเช่น 5.6 ไม่ใช่นะ5จุดแล้วก็เว้นอย่างนี้นะ6นี่ไม่ใช่นะครับ 3.5.3 ตัวเลขข้างหน้าจุดทศนิยมนะครับแล้วก็หลังทศนิยมเนี่ยให้เขียนเป็นกลุ่มละ3ตัว โดยไม่มีเครื่องหมายมาคั่นนะครับ เช่น 6แล้วก็เว้นใช่ไหม2 3 4แล้วก็เว้น 7 8 9จุด4 3 2นี่เป็นต้นนะครับไม่ใช่เราเขียนแบบ ตัวเดียวพืชเลยยาวเลยนะครับนะครับเพราะว่าการเขียนพืชเลยเนี่ยมันแน่นอนหลังเรียนมันดูยากใช่ไหมมันดูติดกันมันดูยากนะครับ หรือใช้คอมมาคอมมาขั้นคอมมาหลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่นนี่ใช่นะครับ6ล้าน ได้แต่ว่าหลังจุดทศนิยมไปแล้วเนี่ยเราจะมาเขียนนะคอมมาอย่างเงี้ย4 3 2คอมมา4 5เนี่ยซึ่งเป็นจุดทศนิยมแล้วเนี่ยนี่ไม่ได้นะไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ โอเคนะครับการเขียนหลักการเขียนหน่วยนะครับ 3.6 นะครับ การเลือกใช้ตัวคูณ ควรเลือกใช้อยู่ในช่วง 0.1 ถึง 1,000 นะครับ เช่น ตัวนี้เป็นหลักอะไรครับ หลักแสนใช่ไหม1 2 3 4 5 6นะก็คือ 123,456.789 นิวตัน ถ้าเราใช้ก็จะกลายเป็นแปลงเป็นกิโลใช่ไหมก็นับจุดไป 3 ตัวก็เป็น 123.456 กิโลนิวตันนี่เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเป็น 0.00456 เมตรนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นมิลอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็น 4.56 มิล เป็นต้นแล้วกันนะครับ หรือถ้าเยอะกว่านั้น คราวนี้เป็น 0.00000536 เมตร ถ้าจะทำให้มันเป็นเมตร เหมือนกัน แต่ว่าเขียนง่ายขึ้นก็เป็น 5.36 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะได้เข้าใจระบบหน่วยกัน การแปลงหน่วย เดี๋ยวครูจะสอนอีก 1 หัวข้อ 1 วิดีโอแล้วกันนะครับนักเรียน จะได้แบ่งแยกกัน เรื่องนี้เป็นระบบหน่วย เดี๋ยวเรื่องหน้าจะเป็นการแปลงหน่วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูก็ขอจบการสอนนะครับออนไลน์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการแปลงหน่วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนมาก นักเรียนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจระบบหน่วยกัน เวลาแปลงหน่วยแล้วมีปัญหา โอเคครับ เดี๋ยวครูขอจบวิดีโอก่อนนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ